ผมจะบอกว่าผมทำยังไงทำไมมันกำไรไม่ต้องอะไร
โอเค
คือก่อนอื่นมันเป็นพอร์ตเซนนะผมขอเข้าเรื่องเลย
ครับเชิญครับ
แล้ว 50,000เอ้ย50,000เซน เพราะจากพอร์ต500ผมก็จะดูว่า auto ล้วนๆเนี่ยใน time frame 15 นาทีเนี่ยผมจะเริ่มแรกคือของเดือนที่แล้วนะครับผมจะเริ่มจากการที่ว่าผมจะดูว่า เขาทำงานยังไงเขาเปิดออเดอร์ยังไงผมจะเริ่มจาก lot size เนี่ย 0.01 ผมจะคุมยังไงก็ได้ให้ manage ยังไงก็ได้ให้ ทุนผมอยู่ได้ ผมจะ manage ตรงไหนที่ over lot ผมจะ fix มันผมจะไม่ให้มัน over lot เพราะเราไม่รู้ว่าตลาดมันเขาจะเป็นยังไงผันผวนยังไงเพราะ
อืม
ระบบ auto เขาจะ เขียนมาอย่างนี้อย่างนี้ให้เปิดพอเวลาปิดแท่งแล้วก็เปิด เพราะมันโอกาสที่มันจะติด ไป buy ที่สวิงได้กับไป
ที่
sell ที่ปลายเทรนได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ได้ยินป่ะฮัลโหล
ครับได้ยินครับได้ยินครับ
ได้ยินเนอะ อ่ะคราวนี้ผมก็จะมาคุมตัวดูว่าตัวไหนที่จะทำให้ over lot มันก็จะมี2ตัวที่สำหรับผมนะนี่ส่วนตัวนะ ไอตัว multi buy multi sell เนี่ย
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
และเพราะมันคือตัวคูณสำหรับผม
อืม
ผมออกเท่านี้มันจะเพราะมันต้องแก้ไม้อยู่แล้วมันจะคูณไปคูณไปคูณไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
เราไม่รู้ว่าเท่าไหร่ยังไง นะสองตัว step buy ตัวระยะแก้ไม้ ผมก็ต้องคุมตรงนี้ไม่มากไม่น้อย
ครับ
เพราะถ้ามากมันจะรวบช้า น้อยไปก็ไม่ดีมันจะออกไม้ทีแต่ เขาจะมีระบบหน่วงไม้ที่เท่าที่เรารู้กัน นะมันก็จะไม่มีปัญหาตรงนี้ ไม่ต้องซีเรียสมากไม่มากไม่น้อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาในส่วนของ TP นี่ไม่อะไรเลยส่วน Trailing ผมไม่ได้เปิดไม่ได้ใช้
อ่าครับ
ช่วงอาทิตย์แรกผมจะลองดูก่อนว่า 0.01 ของ เซนนะครับพอร์ตเซนย้ำ ว่ามันเป็นผลยังไงเปิดยังไงก็ได้ไหมได้ ไอ้เรื่องกำไรไม่สนอยู่แล้วไม่มีผลอยู่แล้วตอนนั้นเพราะมันแค่ 0.01 ของเซนมันเนี่ยอะไรคราวนี้ผมก็จะขยับไปเรื่อยๆจนครบ2อาทิตย์ผมก็จะดู
อืม
คราวนี้มันอยู่ได้คราวนี้ เข้าอาทิตย์ที่3ผมจะเปลี่ยนตรงเนี้ยเป็น 0.4 0.4 นะตรง step buy ผมจะเป็น150 200 300ส่วนตัวไอตัวคูณเนี่ย ผมเป็น1ตัวเดียวเลย fix เลยผมจะไม่ให้
เป็นหนึ่ง
over lot
เป็นหนึ่งหมายถึงว่าเป็นหนึ่ง
หนึ่งเนี่ยแหละไม่ค่าเดียวคือจะออก 0.4 ไปเรื่อยๆทุกไม้ถ้าแก้ไม้
อย่างนี้เลยใช่ไหม
เพราะไม่งั้นจะอยู่มันจะไม่ over lot เพราะตัวเนี้ยทำให้
แบบนี้เลย
over lot ไปเรื่อยๆเราไม่รู้ว่ามันจะลากไปถึงไหน
ครับ
ถูกไหมเพราะว่าเราต้องศึกษาว่า เขา auto นี่มันเปิดแล้วเปิดออเดอร์ยังไง แล้วมันจะวิ่งไปขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเปิดในเมื่อผมใช้
อือฮึ
time frame 15 นาทีนะครับ แล้วมันจะเปิดเมื่อออเดอร์เมื่อมันโมเมนตัมมันได้วิ่งขึ้นไปแล้วพอปิดแท่ง
อือฮึ
มันก็จะเปิด เปิดออเดอร์ให้เรา ส่วนใหญ่
อืม
ธรรมชาติของ ทองเนี่ย พอมันเปิดปุ๊บ มันจะหมดแท่งปุ๊บ มันจะทำไส้ มันจะรูดมา เพื่อมาหา
อ่า
demand หรือถ้าเป็น sell มันก็จะเป็น supply เลยขึ้นไปหา demand หรือหา supply ของมัน โดยธรรมชาติ
ครับ
พอปิดปุ๊บอ่ะอย่างเงี้ย ผมก็เลยจะ fix ตัวพวกเนี้ยไม่ให้ over lot ได้
อืม
ตัวเนี้ยเนี่ยคุมตัวเนี้ยคุมตัวนี้เลย นอกนั้นก็ปล่อยมัน
ครับ
จน สรุปจนสิ้นเดือน ผมจาก50,000กลายเป็น60,000กว่า
ว้าว อืม
คือเราแค่ปรับไอ้ตรงนี้แค่10 วันแค่นั้นนะ0.4เนี่ยนะถ้าคิดอย่างเงี้ยนะแค่10 วันเพราะ2
ครับ
อาทิตย์สุดท้ายแค่ผมเปลี่ยนหลอดตรงเนี้ยแค่นั้น พอเวลา
อืม
ถ้ามันกรณีผมจะแก้ทาง ตอนเนี้ย เราก็ถูกลากอยู่ ถูกไหมถ้าใครใช้ auto อยู่นะเนี้ย บอกได้เลยว่าต้องถูกลาก
ครับ
sell อยู่กัน
อืม
ถูกถ้าถูกลาก sell ผมมาดูอ่ะ พอผมคราวนี้ไม้ buy มันไม่ยังไม่เปิดมันไม่หมดไปแล้วมันแก้มันมีเปิดไปแล้ว มันก็กบเก็บมาหมดแล้ว ผมก็จะมาแก้โดยการที่ว่า ผมจะเปิดจาก หลอดตรงเนี้ยเป็น 0.5 เพราะว่าหลอดไอ sell เนี่ยมันก็จะไม่ได้เกี่ยวแล้ว มันจะออกแต่แก้ไม้ แต่ buy เนี่ยเราจะแก้ทางโดยออกหลอดมากกว่า เพราะยังไงมัน buy ไปมันเก็บไปเรื่อยๆ มันก็จะมีทำให้เรามีกำไรเพิ่มไปอยู่ในนี้ มันก็ทำให้พอร์ตเราใหญ่ขึ้นยังไง มันก็ลากยังไงไม่แตก
ก็พูดง่ายๆว่าในขณะที่โดนลากเนี่ยก็ไปเล่นฝั่งตรงข้ามด้วยถูกไหมครับ
ถูกไหม ถูกต้องเราก็เพิ่มหลอดไป
อ่า
แค่นั้นมันก็ทุกอย่างยังคงที่อย่างเดิม แล้วผมก็เป็นแบบ0.5 อะไรอย่างนี้ ทุกอย่างไม่ต้องไปแก้
อ่า
ผมไม่แก้เลย ผม fix ไอ้พวกอย่างนี้เลย โดยเฉพาะตัวคูณนี่ผมจะระวังมาก มันคือ over lot สำหรับผม ถ้าเราไม่ over lot พอร์ตเราก็อยู่ได้ เราก็ต้องกินน้อยๆ ยังไงก็กำไรครับกำไรมากกำไรน้อย เราก็กำไรเพราะเขามีระบบหน่วงไม้กับอีกอันหนึ่งคือ ถ้าเราเข้าไปมันจะมีระบบที่คือไม้แรกกับไม้สุดท้ายไม้ที่7ถ้าไม้ที่7ขึ้นไปเพราะเขาเซตไว้ที่ไม้6ถ้ามันย้อนกลับมาแล้วกำไร2 ดอลลาร์ตามที่โค้ชสื่อเขา ไอเนี่ยมันก็จะตัดให้เก็บกำไรเราให้ทำให้ไม้เราน้อยพอไม้เราน้อยเราก็ไม่
ครับ ใช่
over lot ทำยังไงก็ได้อย่าให้
ใช่ครับ
over lot เท่านั้นกำไรครับ คุณจะ
ถูกครับ
ย้ำต้องพอร์ตเซนเท่านั้น ถ้าระบบ auto
ครับ
อย่าไป over lot กินน้อยๆ แต่กินนานครับ ยังไงพอเดือนนี้พอร์ตคุณโตนะ เดือนต่อไปคุณก็แค่เพิ่มมาอีกจุดหนึ่งจุดหนึ่งแค่นั้นเอง ทุกอย่างอย่า over lot ตัวไหน over lot สำหรับผมนะ ผมคุมตัวนั้น ไม่ว่าจะเทรดนี่หรือเทรดอะไร
ครับ
ตัวผมจะไม่ over lot
อืม
ถ้า auto แล้วต้องแยกพอร์ต อย่าไปเล่นสองพอร์ตทั้งเทรดเองเทรดอันนี้เนี่ยกับนั่น แค่นั้นเองคุณจะยังไงก็กำไรตัวนี้เขาโค้ชสื่อเขาทำมาดีแก้ตัวเก่าๆแก้จุด ที่ไม่ไอ้นี่สำหรับ ที่เคยใช้มาปิดได้ มันยังไงมันก็ไม่นี่ แค่เราอย่าไปเราผมคุมสองตัวนั่นอ่ะ ไม่รู้คนอื่นจะเซตยังไงไม่รู้แต่ผมคุมสองตัวนั้นอย่า over lot ถามว่าทำไม step buy เนี่ยมันก็คืออะไรตัวแก้ไม้ไงถ้าเราแก้ไม้เยอะๆ มันก็ over lot ไปเรื่อยๆพอไม้เราก็จะเพิ่ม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 ในการออกหลอต
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แค่นั้นเองผม แต่ต้องเป็นพอร์ตเซนย้ำอย่า over lot ยังไงคุณก็ได้ อย่า แต่ไม่ใช่ว่าปุ๊บออกมาคุณต้องเข้าใจก่อนว่า1 lot cent เท่ากับ 0.01 lot size ของพอร์ต
โอเค
ดอลลาร์นะครับอย่างเงี้ย
ครับ
คุณต้องเข้าใจว่ามันเท่าไหร่ วิ่งไปเท่าไหร่ถึงจะได้1 ดอลลาร์กำไรขาดทุนเท่าไหร่คุณต้องรู้มีพื้นตรงเนี้ยคุณจะคำนวณตรงเนี้ยได้ ส่วนไอ้ TP เนี่ยไม้แรกเนี่ย ผม มันอยู่ที่ spread ของแต่ละโบรกด้วยผมจะเอาไม่200ก็180ส่วน อันนี้ต่อไปผมจะเอาที่100แล้วก็50ผมจะสลับกันถ้าฝั่ง
อือฮึ
buy ได้เปรียบตอนนี้ผมก็จะเป็น200เพราะว่ามันก็ทำให้เรากำไรนิดหน่อยมันก็คือกำไรครับ
ครับ
เพราะว่าเราไปนี่มากมันจะไม่ถึงมันจะได้แค่ปลายไส้แล้วมันก็ย้อนกลับมามันไม่เก็บให้ ยังไงถ้าเป็น
อือฮึ
auto ยังไงมันก็คุณก็ต้องเจอ ระบบแก้ไม้ละลากแต่มันจะมีระบบหน่วงคุณ
ถูกครับเพราะว่าระบบที่เราใช้เป็นโปรแกรม EA เนี่ยมัน คือเราเซตเป็นลักษณะของการที่ไม่มี SL ในแท่งเทียน เราใช้เราใช้
ใช่
DD port ในการที่ SL ภาพใหญ่ของเรา
ใช่ใช่เพราะงั้นเราต้อง
อืม
ออกหลอดน้อยๆเพราะยังไงการออกหลอดน้อยๆเวลาพอมันออกไม้เยอะๆมันก็คือการ เหมือนกับคุณออกไม้เดียวแต่คุณเอามารวมกันเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
ใช่ครับอันนี้มันเป็น mindset ที่ดีเลยคุณเพื่อนก็คือ
คุณจะออก คุณจะออกไม้เดียวแต่ 1.0 แต่ก็เหมือนกับคุณออก10ไม้อะไรอย่างเงี้ยแต่คุณซอยออกไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจตรงนี้คุณอย่าใจเย็นๆยังไงมันก็กำไรถ้าคุณถึงคุณจะออก
ครับ
0.02 นะในพอร์ตเซนนะยังไงคุณก็กำไรเพราะคุณออกตั้งหลายไม้ ไม่ระบบมันจะออกหลายไม้คุณจนแก้แต่อย่าระยะแก้ไม้มันจะมีผลแค่ว่ารวบช้ารวบเร็วแค่นั้น กับ
ใช่
เรื่อง over lot ก็มีผลแต่น้อยไม่เหมือนกับตัวคูณครับ
ครับ
ตัวคูณนี่ถือว่า over lot สำหรับผมนะ
ถูกครับ
แต่คุณลองเอาไปปรับใช้กันเองดู ถ้าคุณจะเอาตัวคูณ คุณจะเพิ่มไม่คูณ1คุณต้องลด lot size ไม่ใช่ลด lot size อย่างผม
ครับ
แค่นั้นเองมันจะสัมพันธ์กันทุกอย่าง แค่นี้ผมเดี๋ยวผมจะ ส่งผล ไอ้ที่ว่ามันจะมี report ถูกไหมให้ดูในไลน์แล้วกันครับ
อ่ะ
ว่ามันได้จริงๆผมได้มา9เฉพาะเดือนนั้นนะไม่ได้ไม่ถึงเดือนดิเพราะมันรอก่อน ผมได้มา 9,901.66 เฉพาะ ช่วงเดือนหลัง10เท่ากับ10วันที่เพราะ2อาทิตย์หลังเอง
อืม
ตั้งแต่วันที่15ที่ผมเปลี่ยนเป็น 0.4 หลอต
ครับ
แค่นั้นเองผมจะ fix ตรงนี้เลย เนี่ย ยังไง
เยี่ยม
ต้องเป็นพอร์ตเซนนะผมถือว่ามันเยอะนะเนี่ยแล้วเดือนเนี้ยเดี๋ยวรอดูกันอีกที ผมแค่แก้อย่างนั้นเวลามันตอนนี้อย่างที่เทคนิคของผมคือผมก็เพิ่ม
ครับ
lot ในส่วนของ buy เพราะมันจะต้องออกไม้ buy แล้วเพราะพอร์ตพอ lot sell พอ sell เนี่ยมันถูกแก้ไม้อยู่มันก็แค่หลอตต่ำกว่านั้นอยู่เรื่อยๆไปเราก็แก้เพราะว่าเราก็จะได้บวกบวกไปเรื่อยๆมันก็ทำให้เงินในพอร์ตเราโตขึ้นหน่อยหน่อยหน่อย ยังไงมันไล่ไงพอร์ตเซน
อืม
ยังไงก็เอาอยู่ถ้าเราไม่ over lot เท่านั้นเอง คือคุณต้องมีวินัย
ถูกต้องครับ
manage มันได้อะไรอย่างเงี้ย มันอยู่ที่ตัวคุณเครื่องมือเขาทำมาใช้ได้เลยตัวนี้ ที่ผมใช้มาตัวอื่นนะสู้ตัวนี้ไม่ได้ผมกันไม่ได้เอาไม่ได้การไม่อยากการันตี มันไม่ผิดหวังสำหรับผมแล้ว
ครับ
ผมไม่ต้องเทรดเลยเป็นกำไรเดี๋ยวเดือนเนี้ยถ้าผมว่างผมดู ถ้าวัดจาก Fibo แล้วจุดพักตัวนี้มันก็ถึงที่ 0.6 แล้วอะ ใน time frame ใหญ่นะ
ครับ
ผมก็ถ้าคนเทรดมือผมก็ใช้แนะนำให้ใช้
อืม
SMC อ่ะ กับ Secret Box อ่ะ
ครับ อืม
คุณจะ sell เนี่ยกระแถวเนี่ยมันสูงแล้วไงแก้ไม้มากก็ไม่เยอะหรอกพูดตรงๆ ขึ้นไปเนี่ยตามที่โค้ชเอ็มตีอยู่เนี่ย
ถูกครับ
ช่วงเนี้ยที่มันจอดอยู่เนี่ยมันขึ้นไปเนี่ยมันก็ใช่ไหมโค้ชเอ็มลอง Fibo ดูดิมันก็ 0.6
ใช่ตอนเนี้ยมันอยู่แถวๆ
มันจุดอยู่จุดจิตวิทยาแล้วอะ
11.8 เนี่ยมันก็เข้า61.87กับ 7
เออก็นั่นไง
มันก็เริ่ม reject แล้ว
มันเริ่มอ่อนตัวแล้วยังไงมันก็ต้องพักทำ
ครับ
มันอ๋ออีกอย่างเวลา time frame เล็กๆนะผมบอกให้เวลามันพุ่งขึ้นไปคุณอย่าเพิ่งไปตาม ผมก็ตีไว้มันต้องเบรกไอ้ปลายแท่งแดงนี่ก่อน นี่ time frame 1 ชั่วโมงเลยนี่ไม่ใช่อ๋อ
อืม
ต้อง
อันนี้คุณ
15 นาทีหรือ5 นาทีมันต้องเบรกโซนไอ้แท่งแดงนี่ขึ้นไปยืนเต็มเนื้อแท่งอ่ะ แล้วมันจะต้องย่อลงมาถ้ามาทำต่ำกว่านี้ได้อ่ะคือต้องลองศึกษากันดูครับมัน ไอใช้ EA เนี่ย ถ้าคนมือใหม่ผมแนะนำให้คุณใช้ได้หมดแต่คุณต้องแยกพอร์ตนะ auto คุณเปิดเป็นพอร์ตเซนตามลองเอาวิธีผมไปใช้ก็ได้แต่คุณอย่า over lot นะคุณต้องเข้าใจแต่ละช่องอ่ะ คุณต้องศึกษาความหมายของแต่ละช่องมันให้ผลยังไงเวลาคุณใส่ไปแล้วอ่ะแค่นั้นเองคุณจะรู้เลยว่าคุณต้อง manage ยังไง มันเขาทำมาใช้ให้คุณใช้ง่ายแล้วแหละแค่คุณต้องศึกษามันหน่อยมันเหมือนเราขับรถอะครับ เราก็ต้องรู้ว่ารถที่เราขับมันเป็นยังไงอุปนิสัยมันเป็นยังไง มันไม่ได้ว่าเราอย่าง ระยะแก้ไม้เรา200ก็จริงแต่จริงๆมันไม่ได้มันจะแก้เลยไปก็ได้มันไม่เหมือนตัวอื่นหรือตัวเนี่ยพอ200มันก็ต้อง200เลยทำให้เรา over lot ไปเลย ซอยทีไปเลยอย่างเงี้ยยังไงก็เอาไม่อยู่ คือ ยังไงขอให้เปิดพอร์ตเซนนะคุณกำไรทุกเดือนเอาพูดตรงๆอย่า over lot นะผมบอกคุมตัวที่ over lot ให้ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะ <laughs> ผมไม่รู้
ครับ
แต่สำหรับผมเดี๋ยวผมส่งให้ดูมันเป็น report อยู่แล้ว ผมไม่ได้โกหก
ที่ setup ของคุณเปิ้ล
เพราะถ้าคิดดูขนาดผมใช้หลอดนี้แค่ ครึ่งเดือนหลังนะมันแค่10 วันเองเพราะมันแค่5 วัน5 วัน มันยังกำไรขนาดนี้เลยนะ ผมถือว่ามัน
อืม
เยอะนะ สำหรับผมนะดีกว่าเอาเงิน500ฝากแบงก์อยู่2
ครับ
อาทิตย์ทำมีอะไรเกิดขึ้นมา ก็ไม่มีอะไร
ครับ
ไม่ได้พี่ออกผลอะไร มันอยู่ที่คุณคิดแล้วแหละ ต้อง
ใช่บางทีเราต้องดูเรื่องเปอร์เซ็นต์เป็นสัดส่วนเพราะว่าบางครั้งพอร์ตของคนเรามันไม่เท่ากันเนาะแต่ละคน
แก้เกมไปเรื่อยๆใช่ นี่ 500 นี่ก็ถือว่า
บางทีไปมองว่าได้ไม่กี่เหรียญแต่ว่าต้นทุนเนี่ยเราต้นทุนเรานิดเดียวเองอะแต่เราทำได้ตั้ง
ใช่ไง
เปอร์เซ็นต์เยอะอะ
นี่คิดดูแค่ครึ่งเดือนนะอ่ะคิดดูนะแค่ครึ่งเดือนนะมองแค่เปลี่ยนเป็น4
อืม
0.4เพราะช่วงแรกผมแค่ test เพราะผมก็ไม่เคยใช้พอร์ตเซนมาก่อน
ครับ
ผมก็ต้องลองว่าอ่ะถ้าหลอดขนาดนี้มันเท่าไหร่ยังไงมันให้ผลยังไงแล้วผมก็ต้องดูว่าอย่างที่บอก auto เขาให้เงื่อนไขยังไงในการเปิดออเดอร์ นะใช่ไหมเราไม่ได้ไม่ได้เราไม่ได้ออกเองถ้าเราออกเองอย่างน้อยวันหนึ่งก็แค่สองไม้สำหรับผมนะ
อืม ครับ
สองไม้ผมรอเพราะผมใช้ระบบอื่น SMC บวก Order Flow อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็เลยต้องรอเวลา ถ้าใครใช้
ใช่
SMC ก็อย่างที่โค้ชเอ็มบอกครับมันต้องรออย่างเดียว
ครับ
รอให้เกิด BOS และ CHoCH BOS แล้วย่อลงมา แค่นั้นแต่ผมจะใช้ตัวเลขในการ confirm เข้าไปช่วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าจะเสริมเทคนิค
แต่ถ้าพูดถึงระบบ auto เนี่ยผม มาแชร์แล้วกันว่ามันใช้ได้จริง มันได้กำไรจริงๆอยู่ที่ว่าแล้วระบบเนี่ยมันยืดหยุ่น
ครับ ครับ
ผมใช้คำว่ายืดหยุ่นแล้วกันส่วน
อืม
ไอ้ตรงรบกวนโค้ชเอ็มเปิดไอ้ตรงรูปยิ้มหน่อยไอ้รูปยิ้มนะครับแต่ผมจะบอกให้ไปที่ Input ให้ผมหน่อยครับ Input ตรง เลื่อนลงมาครับเดี๋ยวผมจะบอกไอ้ตัว double เนี่ยที่ว่ามันรวบไม้เร็วขึ้น ลงไปอีกหน่อยครับอีกครับอีกครับ ไอ้ตรง เนี่ย ดีเนี่ยครับที่เลข6ถูกไหมครับที่โค้ชสืบมาตั้งไว้คือที่ย้อนกลับมาเลย6ไม้แล้วย้อนกลับมาถ้ากำไร$2ตัวเนี้ยผมลองเปลี่ยนเป็น4มันก็จะรวบเร็วขึ้น
ครับ
คนกลัว มันใช้ได้มันก็จะย้อนกลับมาพอกำไร2มันก็จะรวบให้คุณเร็วขึ้น ส่วนคนที่ถามเรื่องไอ้ตรง time เนี่ยคุณก็แค่ไป เปลี่ยนตรง time ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องจะไป <laughs> test เหรอครับ
นะผมจะเปลี่ยนตามคุณเปิ้ลจะเปลี่ยนก็ไม่เดี๋ยวผมตั้งค่า
แล้วแต่ละครับ
default อยู่แล้วแต่ว่าจะเปลี่ยนตามคุณเปิ้ลให้ทุกคนเห็น
อ๋อ โอเค ตรงนี้ก็จะมันจะทำให้ย่อเร็วขึ้น ส่วนใน time เนี่ย
ส่วน time ก็ตรงนี้เนี่ย
คุณก็แค่เปลี่ยนปิดมันไปมันก็ยิบ ซัดหมดอ่ะ24ตั้งแต่เปิดคุณเปิดเครื่องอ่ะ แต่ถ้า save อ่ะ
ใช่
เป็นฟ้อง
ไม่จำเป็นหรอกครับแค่นี้ก็ผมไม่ได้เปิดเลยเอ้ยผมก็ใช้ tool นะ ที่ผมทำกำไรมา
อืม
มันก็อยู่ได้เพราะถึงเวลา เลย4 โมงไปแล้วเนี่ยเขาไม่ออกออเดอร์แล้วเขาก็จะเหลือแต่แก้ไม้ไปเรื่อยๆคุณ มันจะไปไกลขนาดไหนก็ไม่เป็นไรยังไงมันแค่ออกไม้เดียวเท่ากับคุณไม่ over lot
ใช่ ถูกต้อง
เนี่ยมันยืดหยุ่นมากโค้ชเขาเขียนมาดีมาก
ใช่
ก็มันต้องแยก อย่างที่โค้ชเอบอกต้องแยกพอร์ตนะครับ มันจะได้ถึงเวลาคุณจะได้ไม่สับสน เออ โอเค มีใครต้องโอเค ผมในส่วนของผมหมดละที่ผม ต้องการแชร์ไอเดีย
โอเคครับเพื่อน
ว่ามันใช้ได้จริง ในทางผมเป็น user อย่างเดียว ผมใช้ ไม่ได้ เป็นทีมเทิร์ม ว่ามันใช้ได้ผล
ครับโอเค ก็เป็น อันนี้มันเป็นการแชร์จาก ผู้ที่ใช้จริงเนาะก็คือคุณเปิ้ลเนี่ยเป็นนักเทรดที่เข้ามาเทรดร่วมกับเราจริงๆแล้วก็ใช้โปรแกรม
ใช่
Big One จริงๆนะครับ
ใช่
ที่มีพื้นฐานการเทรดมาบ้างแล้วจากเทคนิคอื่นเนาะ ก็ของคุณเปิ้ลเนี่ยจะมีการเซตตรงเนี้ย
ใช่ใช่
มัน buy เนี่ยก็เป็นหนึ่งหมดเลยทั้ง buy ทั้ง sell ถูกไหมฮะ
ถูก ถูกต้อง
แล้วก็ไม่เปิด trailing
ไม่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 
อันนี้เป็นเทคนิคของคุณเปิ้ลเขานะฮะแล้วก็เป็น
สำหรับผมเพราะว่า
auto ถูกไหมฮะ
auto ถ้า auto ล้วนๆก็คือ auto ไปเลยแยกเลยไม่เกี่ยว
ครับ ครับ ก็ ผม
TP buy TP sell TL
โอเค อันนี้ก็เป็นเทคนิคของคุณเปิ้ลนะฮะ ก็คือเป็นเทคนิคของนักเทรดคนหนึ่งที่เขามาใช้ระบบนี้แล้ว แล้วก็ลอง test ดู ก็result หรือผลของมันก็คือว่าตอนนี้ก็สามารถสร้างกำไรได้ ในสัดส่วนของเปอร์เซ็นต์ที่ดีเลยแหละ
ใช่
ถือว่าดีเลยครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่คุณเปิ้ลพูดมาแล้วผม ฟังแล้วรู้สึก ดีใจก็คือมีการเรียนรู้มีการทดสอบด้วยตัวเองนะครับ ไม่ได้เชื่อฟังจากที่ผมพูดหรือโค้ชสืบพานำเทรด ทุกคนต้องเรียนรู้ครับ AI เนี่ยมันสมัยนี้ก็รู้ๆกันอยู่ว่าเทคโนโลยีมันมาช่วยเราได้เยอะนะครับ แต่เราเนี่ยถ้าไม่เข้าใจเขาเนี่ย เราก็ใช้เขาได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ หรือว่าอาจจะผิดพลาดไปเลยด้วยซ้ำนะครับ
ถูกต้อง ใช่เราต้องเข้าใจความหมายของแต่ว่าแต่ละช่องเนี่ยมันให้ผลยังไงแค่นั้นเองมันคืออะไรเขามีคู่มือให้หมดคุณต้องรู้ว่าคุณเปลี่ยนแล้วมันจะคือผลยังไงตัวไหนทำให้
ใช่ถูกต้องครับ ครับ
over lot คนส่วนใหญ่จะบอกว่าเทรดอย่า
ครับ
over lot แต่คุณจะไปอะไรก็ auto เขาให้มา คุณทำได้เลยตามสูตรที่เขาให้คุณก็ใส่เงินเท่าที่เขาบอกมาแล้วกันคุณก็อยู่
ใช่ ใช่
คุณแค่นั้นแต่ถ้าเมื่อทุนคุณน้อยคุณก็ต้องลดทุกอย่างแล้วคุณต้องศึกษามันเหมือนคุณเป็นคนขับรถอ่ะ คุณเป็นคนจับพวงมาลัยเพราะฉะนั้นคุณต้องเรียนรู้มันครับ มันจะขับดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณคุณอย่าไปโทษ
ครับ
EA ไม่เกี่ยวเขาเขียนมาดีแล้ว ช่วยคุณทุกอย่างแค่คุณแค่เพิ่มเติมเรียนรู้มันนิดหน่อย
ครับ
กำไรครับยังไงก็กำไรพอร์ตเซนเท่านั้นนะผมย้ำเพราะผมเคยลองพอร์ตดอลลาร์มาแล้วไม่รอดคุณต้องเติมเงิน ยังไง auto คุณก็ต้องรักคุณต้องแก้ไม้ต้องแก้เองเป็นต้องออกไม้ช่วยมัน
ครับ
ผมทำมาแล้ว ผมใช้ตั้งแต่ตัว
ฮะ
SemiEA พูดได้มั้ง แล้วก็บิ๊กไบก่อน
ได้ครับ
<laughs> แล้วก็มาตัวนี้ คือมันต้องศึกษาเขาดีเขาไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีเขาต้องยอมแล้วว่ามันเขียนมาจากคนที่เขามีความรู้ในการเทรดจริงๆเขาย่อมรู้ว่ามันต้องเปิดยังไงยังไงคุณถึงจะได้กำไรเขาคงไปทำไม่เขาคงไม่เขียนมาให้ตัวเองขาดทุนหรอก
ครับ ฮะ
เขาก็ใช้เอง
ใช่เพราะทุก คนเขียนก็ใช้อยู่
ไอ้เขาคงไม่เขียนได้ไหมเพื่อตัวเองขาดทุนหรอกเขารู้ว่ามันเป็นยังไง
และสังเกตได้เลยนะว่าพอร์ตโค้ชสืบอะ เขาใหญ่นะพอร์ตเขาใหญ่แต่เขายังออกหลอตที่ไม่ได้เป็นเทรด
ออกอย่างน้อยเลย เพราะเหตุผลในการ ลงทุนตัวเนี้ยอย่างเดียวคือคุณต้องอย่า over lot คุณต้อง manage เป็น คุณต้องมีวินัย
ใช่ Money Management หรือ MM ให้ดี
ถูกต้อง เพราะงั้นให้คุณออก 0.02 ของเซนนะยังไงเท่ากับมันก็ต้องออกทั้งหลายหลายไม้มันก็เท่ากับคุณออกทั้งหลอดใหญ่อยู่แล้วครับ เพราะงั้นกลับพอมันกลับมารวบยังไงคุณก็กำไรครับ
ใช่ครับ ครับ
มันค่าเท่ากันครับถ้าคุณไปออกไม้แรกไม้ใหญ่เลยนะเดี๋ยวมันแก้วคุณเอายังไงก็ไม่อยู่ มันลากคุณไปพบเขาตลาดเป็นยังไงก็ไม่รู้อ่ะช่วงนี้ก็มีสงครามทั้งสองที่อ่ะเป็นไงก็ไม่รู้เปิดมาอาจจะไม่เกี่ยวเพราะสงครามฝั่งนู้นแล้วมันก็มีมาถึงนานแล้ว
ใช่
สำหรับผมนะส่วนตัว
เขารับรู้ไปแล้ว
เออใช่
ครับ
เขาเล่นกันไปแล้ว แล้วตอนนี้มันก็มาจุดถึงจุดจิตวิทยาแล้วจะขึ้นจะลงเดี๋ยวรอมันเลือกทางก่อนผมจะรอกราฟเลือกทางก่อนเสมอในกรณีเทรดเองนะไม่เกี่ยว
อ่า
auto แล้ว
ครับ
auto ถือว่าผมแชร์มุมมองในการใช้ผมไปแล้วว่าผม fix อะไรตรงไหนบ้าง แค่นั้นเอง
ครับ
ส่วนในตรงนี้ก็รอผมจะรอกราฟเฉลย แค่นั้นเองครับ
โอเค
รอแล้วคุณอ่ะอย่างถ้ามือใหม่คุณบอกคุณไม่เป็นนะคุณก็ใช้อีกพอร์ตหนึ่งแล้วใช้เขามีSecret Box กับ SMC เนี่ยให้เนี่ยคุณเข้าตาม SMC เนี่ย ขึ้นไปสูงๆใหญ่ๆคุณก็ sell ลงมาเนี่ยใหญ่ๆคุณก็ buy ขึ้นไปยังไงมันก็ผิดทางน้อย
ใช่
อย่างน้อยคุณก็มีเข็มทิศที่ดีๆครับ
ถูกต้องครับ
หรือไม่คุณก็ไปเรียนเพิ่ม ต้องเรียนครับไม่เรียนอยู่ไม่ได้พูดตรงๆโอเคขอบคุณมากเลยครับผม
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณเปิ้ลขอบคุณมากเลยที่มาแชร์นะฮะก็คือผมสรุปอย่างนี้ฮะ โปรแกรมเนี่ย มันก็เป็นตัวที่ช่วยแบ่งเบาภาระในการเทรดในการที่เราไม่ต้องมานั่งเฝ้าจอนะฮะหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นการ take profit หรือว่าทำกำไรหรือว่าผิดทางแก้ไม้แล้วก็ สามารถรวบไม่ให้เสียหายนะฮะ แล้วยังมีโหมด auto ที่เราไม่ต้องมาเฝ้าไม่ต้องมาคอยออกออเดอร์โดยที่ให้เขาออกเองแต่ว่าเราก็ต้องบริหาร Money Management ก็คือ MM Port เราให้ดีการออก lot size นะครับการใช้ตัวคูณ มัน multi buy multi sell พวกนี้เหมือนที่คุณเปิ้ลเขาใช้เนี่ยฮะก็คือมีการทดสอบด้วยตัวเองว่าอันไหนมันเหมาะกับเราทุนของเรามีแค่ไหน นะครับในตลาด Forex ผมแนะนำอย่างนี้ครับ มันจะมี รุ่นพี่ของผมคนหนึ่งที่มีความรู้และเก่งมากและเทรดมานานมากเขาพูดเสมอเขาบอกผมเสมอตอนผมเข้าตลาดก็คือ ตลาดเนี้ยเราต้อง เอาเขาบอกว่าอย่าเอาปลาเล็กไปตกปลาใหญ่ ต้องเอาปลาใหญ่มาตกปลาเล็ก นั่นหมายถึงว่าคุณจะเอาเงินน้อยไปกินเงินมาก มันเป็นไปได้ยากครับ เพราะฉะนั้นการที่คุณมี เงินน้อยคุณก็ต้องค่อยๆกินเงินน้อยๆเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดคุณมี เงินใหญ่นะครับ แล้วคุณจะเทรดใหญ่ตามเงินของคุณ มันก็เสี่ยงสูงมาก เพราะตลาดนี้มีความผันผวนสูงมากนะครับ ดูจากกราฟก็ได้ฮะเนี่ย มันมีทั้งขึ้นทั้งลงแบบที่มันแบบ มันหลอกคุณได้เสมอเลยครับ แล้วก็ในการสวิงหรือว่าการ movement ของเขาแต่ละแท่งเนี่ย บางทีเป็นพันจุดนะครับ เป็น100จุด เป็น500จุด ถ้าคุณออก over lot over trade เนี่ยไม่รอดครับ ต่อให้เทรดมือไม่ต้องใช้ EA ก็เหมือนกันนะครับ โดน SL ตลอด หลายๆคนโดน SL โดนบ่อยโดนบ่อยก็เซ็งแล้ว ก็ไม่อยากเทรดแล้วยอมแพ้ออกจากตลาดไป เท่ากับคุณเอาเงินมาวางทิ้งไว้ในตลาด แล้วก็เดินออกไป นะครับ เพราะฉะนั้นการเทรดอย่างพวกเราเนี่ยต้องบอกว่าเราเป็นชน เป็นเหมือนรายย่อยเนาะกลุ่มนักเทรดเนี่ยเป็นเหมือนรายย่อย ทีนี้เราจะหาวิธีไหนที่เรา เกาะไปกับฉลามหรือว่าเกาะไปกับก็เรียกเหาฉลามครับก็คือเทรดตามรายใหญ่ให้ได้ นะฮะเทคนิคมันก็มีหลายเทคนิคนะครับ อย่างเช่นไอตัว template พวกนี้มันก็บอกจุดเข้านั่นหมายถึงว่าเขาก็มีการไปจดสถิติมาแล้ว แล้วก็มาพลอตออกมาเป็นโปรแกรมมาให้เราดูว่าตรงนี้มันควรจะเข้าได้และเก็บแค่ไหนนะครับ ส่วน SMC ก็เป็นการเทรดตามรายใหญ่ก็คือโซนสำคัญสำคัญของเขาที่เขา มีการซื้อขายออเดอร์กันไว้เยอะ มีการค้าง status กันไว้เยอะอย่างเงี้ย ถึงจุดๆนั้นน่ะพอกราฟขึ้นไปเนี่ยเขาก็ต้องมีการทิ้งตัวลงมา ถ้าเขายังไม่เปลี่ยนเทรนด์แต่ถ้าเขาขึ้นไป ถ้าคนที่เทรดมือก็ต้องยอมแพ้ ไม่ใช่ว่าเลื่อน stop loss หนีไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ส่วนเราเนี่ยมีเครื่องมือช่วยเทรดเนี่ย เราก็จะมีตัวที่คอยแก้ไม้ให้เราคอย แบ่งเบาภาระในการเทรดเรา ผมว่าวันนี้เรามีสิ่งนี้ถือว่าดีมากนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไปครั้งก่อนก็คือ หลาย ๆ ที่เนี่ยเป็นการเช่าใช้นะครับ ระยะสั้นระยะกลางระยะยาว แล้วก็หลาย ๆ ที่ขายครับ แล้วก็ไม่ได้ดูตามดูแลด้วยนะฮะหลาย ๆ ที่ก็มี ผมว่าทุกคนที่เล่น Facebook ก็จะเคยเห็นว่า มีการยิง ad เข้ามาหาว่าใครอยากออกแบบ EA แบบนั้นแบบนี้ ผมเองก็เคยผ่านมาครับ เคยอยากจะ setting ด้วยตัวเองเอาท่าเทรดตัวเองไปทำสุดท้ายแล้วพอโปรแกรมมันมีปัญหาเนี่ยเขาไม่ได้ไปตามแก้ให้เราครับ แต่ตอนเนี้ยอย่างของเราเนี่ยที่โค้ชทำ Big One มาให้ใช้เนี่ย ทุกคนที่เข้ามาใช้เนี่ยก็ใช้ฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียค่าเช่าไม่ต้องเสียค่าซื้อ แต่ว่ามีเงื่อนไขว่าเอามาเทรดกับโบรกเกอร์ที่เราทำ contract กันไว้หรือเรามีการทำโปรโมชั่นร่วมกันนะครับ ก็สามารถเทรดได้นะฮะอยู่ในกลุ่มของเราได้ อยู่ในกลุ่ม Signal ได้ อนาคต เราจะมีเรื่องของ ทำ EA พิชิตกองทุนนะครับ ใครสนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาจอยได้ ก็มาดูเงื่อนไขว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวผมเองก็อาจจะ ไปทำสิ่งนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ วันข้างหน้าเดี๋ยวเราดูกันว่ามันจะมีอีกหลายโปรเจกต์ครับที่โค้ชสืบกำลังเตรียมนะครับ ที่จะ launch ออกมานะครับ
ทำ
รวมถึงการพัฒนาตัว Big One ก็ยังไม่หยุดแค่นี้นะฮะ เมื่อเราใช้กันไปเรื่อยๆเนี่ยพอเราเจอจุดอ่อนเนี่ย เราอยู่ใน community เดียวกันเนี่ย พอใครเจอจุดอ่อนเนี่ยสามารถทักคุยกันได้นะครับ เวลาโค้ชไลฟ์สดก็คุยได้ครับคุยได้หมดฮะเราไม่ได้มีอะไรปิดบัง เพราะว่า เราสร้างตัวนี้มาเนี่ยเพื่อให้ทุกคนเนี่ยอยู่ในตลาดได้ยาวๆนะครับ อย่างที่คุณเปิ้ลพูดนั่นแหละ คือ เรามีทุนแค่นี้เราจะไปกินแบบคำใหญ่แล้วไป overtrade มันอยู่ได้ไม่นานครับตลาดนี้ต้องอยู่ให้นานแล้วคุณจะโตเองเพราะว่าเมื่อทุนคุณก้อนใหญ่ขึ้นสะสมไปเรื่อยๆครับเราก็ขยับ lot size เราได้แล้วมันจะโตเป็นแบบ snowball นะครับ ถึงวันนั้นก็อย่างที่ผมพูดไป
อ๋อ
ก็คือว่า เราก็ ถอนส่วนกำไรของเราออกมาเราก็เอาเฉพาะทุนของเรามาเล่นไอ้โทษทีเราก็เอากำไรของเรามาเล่นนะครับก็ถอนทุนออกมานะครับ
แต่อย่าลืมเวลาขอแล้วทุนมันเหมือนเดิมนั่นแหละคุณต้องลดหลอดลงไปด้วยนะ
ใช่ถูกครับแต่เราก็ลดความเสี่ยงของทุนเราไปแล้ว
อย่าเพลินนะ เวลาแก้ทางผมก็บอกแล้วถ้าสมมติตอนนี้ผมติด sell อยู่มันจะแก้ sell ผมก็แค่เพิ่ม lot buy นี่คือวิธีการแก้ของผมนะ
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวมันจะรีวิวให้
เพราะมันก็จะออกแต่ buy มันก็ทำให้ เรากำไรเพิ่มขึ้นแต่นิดหน่อยก็ยังดีแต่มันก็ทำให้ พอร์ตเราเพิ่มขึ้นบวกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ลงมาเก็บ
ใช่ครับ
sell เราครับเพราะมันจะเลื่อนไปเรื่อยๆ
ครับ ใช่ครับ
เขามีสองระบบที่ว่าเลยหกไม้แล้วย้อนกลับมามันกำไรสองแล้วเขาก็เก็บให้เราเพราะฉะนั้นไม้เราจะลดลง
ครับ ใช่ครับ
แล้วมันก็ไม่
เป็นดอลลาร์รีวิวไงครับ
over lot
เป็นลักษณะของดอลลาร์รีดิวก็คือ
อ่า
เอาไม้บวกมาหักลบกับไม้ลบ แล้วก็ติดไม้ลบ
ใช่ใช้ใช้ใช้ผมไม่อยากจะบอกลองไม่อยากจะบอกลองใช้ ก็ลองเดี๋ยวผมส่งค่าที่ผม เซตให้คุณก็เอาไปใส่กัน ย้ำนะพอร์ตเซตนะผมบอกก่อน
ตีเลยครับ ใช่ครับ ครับ
ใครไปเล่นดอลลาร์แตกครับผมบอกก่อน ออ
อืม
ให้ auto lot ต่ำสุด0.01ไม่ได้ครับมันเปอร์เซ็นต์มันต่ำกว่าได้ไงครับ
มันต่ำได้แค่นั้นนะครับ <laughs> ใช่ที่ผมบอกไปพอเซนเนี่ยเรายังขยับของเราได้ แต่ว่าพอร์ตมัน 0.01 ต่ำสุดแล้ว
ยังไงคุณก็ ยัง คุณคิดง่ายๆอย่างที่ผมบอกยังไงคุณก็ออกหลอดใหญ่ครับถึงคุณจะออกหลอดเล็กไม้แรกเพราะยังไงเดี๋ยวมันต้องออกมาหลายๆไม้คุณเพลิน
ครับ ถูกต้องครับ
คุณ คุณยังไงรวมแล้วมันก็เหมือนหลอดใหญ่อะคิดง่ายๆก็ผมบอกแล้วคุณต้องศึกษาแต่ละช่องเอง
ครับ
ว่ามันให้ผลอะไรตัวไหน over lot สำหรับผมเนี่ยผมจะคุมมันให้อยู่ ผมจะไม่ over lot
อืม ครับ
แค่นั้น คืออยู่ตลาดเนี้ยคือ ประสบการณ์น้อยนิดก็จริงนะแต่ ศึกษาเรื่อง mindset ศึกษาเรื่องจิตวิทยาเยอะๆครับมันช่วยคุณได้ฟังเยอะๆ ฟังเรื่องนั้นเยอะๆเวลาโค้ชขอเอ่ยชื่อโค้ชไหมเขาไลฟ์เนี่ยผมจะชอบฟังผมไม่ได้บางครั้งผมก็ไม่เทรด ผมก็ชอบฟังแกพูดอะครับแกชอบพูดแล้วคิดได้
ครับมาเซ็ตจะดี
เตือนสติเรา
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับคุณเปิ้ล